จากประสบการณ์ของผมเนี่ยต้องบอกครับว่าตอนนี้ตลาดไม่เหมือนที่ผ่านมาเลย ซึ่งตอนนี้เรากำลังเทรดอยู่ในจังหวะที่ตลาดเนี่ยพร้อมจะไป all time high แบบรายวันเลยครับมันไม่เหมือนครั้งที่ผ่านๆมาที่เราเจอกันก็คือการ all time high หนึ่งครั้งอาจจะต้องรอเป็นปี ถึงจะมีโอกาสในการกลับมา all time high สำหรับผมเนี่ยตลาดแบบนี้มันคือตลาดแห่งความหวังครับเพราะว่าวิกฤตเนี่ยเราเกิดรอบตัวเลย แต่ตอนนี้สิ่งที่ยังมีอยู่คือความหวังของรายย่อยที่จะเข้ามาหาเงินในตลาดนี้ เชื่อไหมครับว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะนำเงินเข้ามาใส่ในตลาดเรื่อยๆเพื่อที่จะหาเงินจากตลาดนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมื่อตลาดลงมานิดเดียวก็จะมีแรงพร้อมที่จะไป all time high ได้อีกเรื่อยๆ มันจะมีปริมาณการซื้อขายที่เข้ามามหาศาลแล้วสักพักก็จะหมดไปอย่างดื้อๆเพราะรายย่อยหมดเงินซื้อสำหรับใครที่ออกไม่ทันก็จะจบที่ติดดอยครับตลาดที่จะขึ้นก็ขึ้นแบบไม่สุด ตลาดที่จะลงก็ลงแบบไม่ไหวมันก็จะเป็นวัฏจักรนี้ครับพอเริ่มได้เวลาก็จะขึ้นแบบงงๆเลย และพอหมดรอบก็จะลงแบบคนติดดอยเพียบเลยครับคำถามคือแล้วเราจะปรับตัวยังไงกับเกมนี้ ซึ่งโอกาสที่เราเจออยู่ครั้งนี้เนี่ยมันคือ big trend ในรอบของการขึ้นทองคำเลยครับสำหรับการเทรดที่เราเน้นฝั่ง buy เนี่ยผมเชื่อว่า2-3ปีนี้จะมีคนรวยจากการเทรดอีกเยอะเลยครับแต่ไม่ต้องถึงขั้นวิ่งหาตามหาหรือว่าไขว่คว้านะครับเพราะโอกาสทุกวันนี้เนี่ยจะมาหาเราแบบรายวันเลยครับแต่สิ่งที่เราต้องทำคือต้องรอโอกาสให้เห็นได้ชัดเจนว่านี่มันคือโอกาสจริงๆ และเราก็จะทำกำไรง่ายและเทรดได้แบบไม่ซับซ้อนครับซึ่งบางครั้งในโอกาสเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีมาให้เราเทรดทุกวันอยู่แล้วครับพยายามอย่าไปหมกมุ่นกับมันก็พอครับแค่เปิดใจรอและอย่าไปเร่งเทรดคร่อมจังหวะเพราะโอกาสเนี่ยมีมาเรื่อยๆครับเราไม่ทันรอบนี้อาจจะทันในรอบถัดไปคำถามคือแล้วเราต้องเทรดยังไงล่ะสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบเทรดเยอะครับผมเลยใช้วิธีการทำพอร์ต all in เทรดชนะสัก 3 ครั้งพอร์ตก็จะโต 27 เท่าเลยครับยกตัวอย่างเช่นผมใช้พอร์ต 1,000 เหรียญผมวางความเสี่ยงต่อผลตอบแทน 1 ต่อ 2 ผมเทรดครั้งที่1เนี่ยจาก 1,000 ดอลกลายเป็น 3,000 ดอลครับเทรดครั้งที่2เนี่ยจาก 3,000 เป็น 9,000ครับและเทรดครั้งที่3เนี่ยผมเทรดจาก 9,000 เป็น 27,000 เชื่อไหมครับว่าถ้าระบบเราเนี่ยชนะเกิน 70%ยังไงการเทรดชนะติดกัน 3 ครั้งเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับดังนั้นผมเลยโฟกัสที่การเทรดน้อยแต่กำไรเยอะพอร์ตผมเลยโตไวครับแต่ถ้าเรามัวแต่เอาเวลาไปเทรดเยอะแต่ได้กำไรน้อยแบบนี้สำหรับผมวนอ่างยาวแน่นอนครับและสุดท้ายเราจะกลับมาแพ้ตลาดอยู่ดีครับตลาดจะดีหรือไม่ดีเนี่ยผมไม่สนใจครับผมสนใจว่าผมเนี่ยจะหาเงินได้จากตลาดนี้หรือเปล่าผมเทรดชนะจริงๆหรือเปล่าหรือผมกลับมาแพ้ได้อีกหรือผมเป็นคนที่ยังเทรดอยู่ในวนอยู่ในตลาดนี้ตั้งแต่ผมอยู่ในตลาดมา10 ปีเนี่ยตลาดนี้ยากขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นเรารีบเทรดให้รวยและเอาเงินนี้ไปต่อยอดอย่างอื่นดีกว่าครับเพราะอย่าลืมนะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้นนะอย่ามัวแต่เอาเวลาไปปั้นพอร์ตผิดวิธีจนไม่ได้ทำอย่างอื่นครับเมื่อตลาดเทรดยากเนี่ยเราลองกลับมาประเมินตัวเองดูครับว่าเราเนี่ยเข้ามาเจอโอกาสตอนตลาดยากหรือเปล่าแล้วมันเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตได้หรือโอกาสเล็กๆหรืออาจจะไม่ใช่เลย แล้วหลังจากนั้นก็จัดการวางเงินตามจังหวะและโอกาสนั้นๆมากน้อยตามกำลังครับแต่ถ้าเรายังเห็นไม่ชัดว่ามันคือโอกาสหรือเปล่าอย่าวิ่งตามครับอย่าเสียเงินกับสิ่งที่เราไม่รู้อย่าไปเทรดมั่วๆเพราะอย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายเราจะไม่เหลือเงินไว้แก้ตัวพยายามฝึกเรียนรู้ตัวเองจากอดีตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะวางแผนปรับตัวให้อยู่รอดและรอโอกาสที่จะเป็นโอกาสของเราในอนาคตได้ยังไงสำหรับผมเกมนี้ไม่ง่ายครับแต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะพิมพ์โอกาสใต้ช่องคอมเมนต์ได้หน่อยครับ